เปิดภาพล่าสุดคุณยายมารศรีแอดมิดโรงพยาบาลแห่เป็นห่วงถามไถ่อาการค่ะ แฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้กับนักแสดงอาวุโสคุณยายมารศรี อิสรางกูล ณ อยุธยาในวัย 104 ปีค่ะ อยู่เรื่อยๆ ล่าสุดนั้นทางด้านลูกสาวอ้อยจิรวดีได้เคลื่อนไหวบน TikTok เผยช่วงเวลาที่คุณยายมารศรีแอดมิดที่โรงพยาบาล ถือผ้าไตรจีวรอนุโมทนาบุญ เนื่องจากเป็นเจ้าภาพบวชพระหนึ่งรูป และเป็นเจ้าภาพร่วมทอดกฐินที่จังหวัดอยุธยาค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับคุณยายมารศรีแข็งแรงแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นคุณยายมารศรีเก่งมากเลยค่ะจำชื่อตัวเองได้หมด ขอให้คุณยายมารศรีหายเร็วๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้คุณยายมารศรีสุขภาพแข็งแรงเก่งมากเลยนะคะจำชื่อนามสกุลของตัวเองได้ความจำดีมากค่ะ